สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับ มีเข็มฉีดยามาด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ <laughs> มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า พี่มัจฉาครับ จูงม้าแล้วม้าไม่เดินตาม ยังไม่พอกัดผมอีกนะครับอ่าคลิปที่ทำ อ่าม้าแก้ม้ากัดเนี่ยก็ทำลงไปแล้วนะครับอ่าก็เขาก็บอกว่าเขาก็นิ้วไปวางในปากม้าอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ก็พอเผลอปุ๊บหันหลังปั๊บมันก็กัดปุ๊บนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดนกัดนะครับ ส่งร่องรอยบาดแผลความบอบช้ำมาให้ผมดู แล้วผมจะช่วยอะไรได้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีนะครับอ๋อเข็มนี่ไม่ได้เอามาฉีดม้านะ อันนี้เดี๋ยวจะไปหยอดไก่นะครับ ตอนนี้ผมเป็นสารพัดหมอเลยนะครับ หมอหมา หมอม้า หมอแมว ตอนนี้เป็นหมอไก่นะครับ เออเรียกผมหมอชิคเก้น <laughs> ตอนนี้เนี่ยอ่า เราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ ม้านะครับ ม้าเนี่ยทำไมมันจูงจูงแล้วไม่ตามนะครับทำไมมันถึงจูงไม่ตาม แต่เขาก็วงเล็บมา ผมเชื่อว่าม้าบ้านพี่ทุกตัว ไม่ไม่ต้องจูงมันก็ตามนะครับ ก็ในคลิปก็ยืนยันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฝึกมาแต่เล็กนะครับ รวมถึงแม้แต่แม่ที่เพิ่งแม่เนี่ยซื้อมาจากข้างนอกเนี่ย เอามาฝึกมันก็ตามนะครับ ม้าคนอื่นนะครับ ไปไล่อัยการปูนะครับ ก็ตามนะครับ อ่า ท่านเป็นอัยการจังหวัดไปละอัยการเฉยๆไม่ได้นะครับ อันนั้นก็ ที่ลูกอาราเบียนเจ้าด่างอะไรเงี้ยก็ตามนะครับ ถามว่าเวลาทำอย่างนั้นอ่ะมันทำยังไงนะครับ ถามว่าเวลาให้ตามโดยที่เขาเต็มใจตามเนี่ยเขาจะไม่กัดเราเขาจะไม่ทำร้าย แล้วสาเหตุที่เขาทำร้ายนะครับ ที่เขาไม่ยอมตามมันฝืนอ่ะเพราะอะไร เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ โอเค เดี๋ยวเรา มาชี้แจงแถลงไขกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ ทีนี้เนี่ย <laughs> มันเคี้ยว <laughs> มันเคี้ยวมัจฉาแต่มัจฉาเนี่ย ยอมนะครับ ถามว่าทำยังไงไม่ให้ม้ากัดมัจฉามานี่ก่อน ฮัลโหล มานี่ come on come on baby come on come on baby เดี๋ยวทะลึ่ง เอามานี่ก่อน เอานิ้ววางแบบนี้นะครับ เอานิ้ววางให้ได้แบบนี้นะครับ ดูนะ เออวางเงี้ย มันจะให้อยู่เห็นไหมอันนี้ก็คือ อันนี้คือ เราฝึกกันตั้งแต่เล็ก ๆ นะครับ อันนี้คือเด็กในบ้านนะครับ เด็กในบ้านทะลึ่งบ้างเป็นบางทีบางทีบางที <laughs> เวลามันดำหูไปอย่างเงี้ย มันกัดแน่นะครับ ตีตูดเลยนะครับ เนี่ยถามว่าถ้าฝึกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ทำได้ ตีตูดอีก ตีตูดอีกนะครับ ก็คืออันนี้ลูกในบ้านมันจะประมาณนี้ ถามว่า แล้วถ้าซื้อม้ามาใหม่ในกรณีเนี้ยนะครับ ซื้อม้ามาใหม่ทำยังไงนะครับ กล้าเอานิ้วแย่ไหม แย่สิ นิ้วจะได้หาย <laughs> เฮ้ยพี่มัจฉาไม่พูดเงี้ยเรื่องจริงนะครับเพราะว่า ม้าที่เราไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆเลยนะครับมันไปแย่ไม่ได้นะครับก็เหมือนที่เคยพูดไปนะครับว่า สิ่งแรกนะครับเราจะเราซื้อม้ามาใหม่นะในกรณีที่เราซื้อมานะครับก็คือเห็นแล้วเขาโพสต์ขายเนี่ยมันสวยนะครับโอ้ยดูดิตูดเป็นตูดเลยนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับตัวสูงดูหน้าตาสวยนะครับน่าเล่นทะลึ่งตึงตังนะครับ <laughs> ก็เฮ้ยซื้อมาเลยนะครับซื้อมาโดยที่เราไม่เคยปรับจูนบางทีบางครั้งไงอยู่กับเจ้าของเขามันน่ารักนะครับอ่าเพราะอะไรเพราะว่าความคุ้นชินนะครับก็เหมือนหมาเหมือนแมวแหละนะเวลาเป็นเจ้าของนะครับมันก็จะพัวๆพันๆนะครับนอนเฝ้าได้ยินเสียงเราที่ไหนมันก็ตามนะครับแต่เวลาคนใหม่มาหน้าใหม่มาหน้าแปลกมาอ่าเจ้าของใหม่มันก็อาจจะมีปฏิกิริยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเริ่มจูนม้าได้จริงๆนะครับคือ การที่เราใส่ใจอยู่กับม้าบ่อยๆนะครับให้อาหารกับมือนะครับให้อาหารเม็ดนะครับกับมือให้อาหารกับมือนะครับอ่าอ่ามันก็จะแวบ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 เห็นไหมมันจะใช้นี่มันทะลึ่งมันจะลง <laughs> ดูดูดูปากมันนะครับอ่าเนี่ยมันก็จะวางแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะใช้ริมฝีปากแบบเนี้ยนะครับเอาอาหารนะครับเขาจะไม่ลงฟันจะไม่ใช้ฟัน จิกมือเราก็คือพูดง่ายๆมันไม่กัด นะครับแต่ใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะทำนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้จิตวิทยานะครับในการที่จะจูนม้าให้ไวที่สุดโดยการที่ให้อาหารกับมือแล้วลองดูปฏิกิริยานะครับแต่เวลาให้เนี่ยแบมือให้แบบนี้ตึงๆนะครับมันจะได้กัดไม่ได้นะครับอย่าห่อแบบนี้นะห่อแบบนี้นิ้วหายนะให้ให้แบบนี้นะครับอ่า ให้แบบนี้ปุ๊บให้เขาเล็มนะครับเขาจะใช้ริมฝีปากเล็มตอนนี้ผมไม่อยากสาธิตอาหารเพราะไม่งั้นมันจะร้องทั้งคอกเลย <laughs> อ่า ทีเนี้ยพอให้ปุ๊บเนี่ย ให้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ริมฝีปากเล็มเหมือนมัจฉาทำเมื่อกี้นะครับทีนี้พอให้แบบนี้ปุ๊บนะครับนั่นคือการจูนแต่ถามว่าใหม่ๆกล้าไหมไม่กล้าให้กับมือก็ไม่กล้าแยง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 พอคุณแยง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 เนี่ยมันดูทันทีเลยว่าเฮ้ยมึงป๊อตนี่หว่านะครับป๊อตนี่หว่าแม่งขู่แม่งเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆก็ไม่กล้ากับเราอยู่แล้วขู่แม่งเลยขู่ทับเลย กลายเป็นว่าคุณไปแสดงอากัปกิริยาที่เป็นสิ่งที่ ม้าชอบใจถูกใจนะครับก็คือการกลัวนะครับเพราะอะไร ใครก็ช่างนะครับเวลาเหมือนเราแกล้งเด็กอะถ้าเราแกล้งเด็กคนนึงเราแย่เด็กคนนึงแล้วเด็กมันร้องไห้นะครับเราสนุกไหมมันก็จะแกล้งอยู่นั่นแหละเหมือนกันสัตว์ก็เหมือนกันนะครับม้าก็เป็นพอหูกูลี่ลี่ลู่ๆไปหน่อยมึงแยงๆกับกูกูยี่ขู่นะครับสนุกนะครับพอความสนุกตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วมันเคยชินอ่ะมันจะกลายเป็นการกระทำที่ลองทำก่อนพอมันลองทำแล้วคนดันแพ้คนดันยอมทีนี้มันจะเกิดอาการที่มันทำจริงๆนะครับมันคือจิตวิทยาสัตว์ทุกชนิดจะคล้ายๆกันนะครับสัตว์กับเด็กน้อยเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้มันเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมานะครับอ่าอย่างขวัญเวลาเจอใครหน้าใหม่มันจะทำหูรี่หูรี่แล้วเวลาไปกินอาหารมันก็จะหูลู่ไปข้างหลังกันนะอันเนี้ยแม้แต่ผมเป็นเจ้าของมันมันก็จะทำอันนี้คือพฤติกรรมที่มันเป็นอยู่แล้วอาการที่มันเป็นอยู่แล้วแต่ถามว่ามันทำไมไม่กัด พี่มัจฉาโกหกปะวะมันหูลู่ไปข้างหลังแล้วทำไมไม่กัดพี่ ผมเป็นเจ้าของมันนะครับเห็นผมเป็นเจ้านายมันผมกับมันเนี่ยซ้อมกันมาเยอะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่กล้าทำแต่ด้วยนิสัยแล้วเขาจะห่วงเวลากินนะครับเวลากินเนี่ยเขาก็จะหูลู่ไปเวลาเนี้ยถ้าหูลู่ไปด้านหลังเนี่ยไม่ควรแตะต้องเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราแตะเราถ้าเราฝึกมาได้จริงๆเนี่ยมันก็จะทำได้เหมือนผมแบบเนี้ยก็คือต่อให้มันห่วงกินนะครับห่วงกินห่วงกินเราไปแตะไปต้องมันมันก็ไม่ทำอะไรนะครับอ่าอันนี้คือเรื่องจริงลองดูนะมันจะทำไหมอ่าไปกันเห็นไหมเห็นไหมงุนงิดเห็นไหม อาการแบบเนี้ยถ้าเป็นม้าคนอื่นนะ ไม่ไหวนะครับมันกัดแต่ถ้าเป็นม้าผมมันถอยหนีเห็นไหมมันถอยออกจากรางเลยนะอ่าเพราะมันรู้ว่าถ้าทำอาการแบบนี้ปุ๊บพ่อกูตีกูแน่นะครับมามาดีๆ มาเร็วๆมานี่เรียกให้มาเรียกมันมาได้โดน ฮะ แค่ขี้ตาก่อน เออเห็นไหมอันเนี้ยคือความความที่เรารักนะครับเอาใจใส่ให้เวลาบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมเนี่ยให้อาหารแล้วนะครับ ให้อาหารทุกวันเลยให้อาหารของคุณนะคุณอยู่ข้างนอกแล้วให้กับม้านะครับหรือโยนให้หรือจูงจูงแล้วโดนกัดนะครับอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นกรณีเบื้องต้นนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นกรณีเบื้องต้นใครดูอยู่ฝากดูโฆษณาให้ด้วยเพราะตังค์ไม่ได้เลยนะครับมาสองเดือนแล้ว <laughs> YouTube กดข้ามกันจังเลยนะครับแม่ความรู้นี่เอาเยอะนะครับดูจริงนะเวลาเจอโฆษณาข้ามข้ามข้ามผมก็ข้ามของคนอื่นเหมือนกันแต่อันนั้นอ่ะเราไม่ได้ใส่ใจไงคือเราดูเพื่อความเพลิดเพลินอันนี้มันได้สาระนะครับก็ถ้ารักน้องๆทั้งหลายนะครับสรรพสัตว์ทั้งหลายดูดูนะครับเพิ่งไปเป็นหมอไก่มานะครับต่อไปเรียกผมหมอชิคหมอชิคชิคหมอชิคเก้น ตายไปตัวหนึ่งเมื่อวานนะครับไก่ไข่ฝนตกนะครับฝนสาด ก็ ลักษณะนะครับหนึ่งจูนให้ติดก่อนนะครับเวลาซื้อม้ามาใหม่เนี่ยที่อารามาบทมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจูนให้ติดก่อนดูพฤติกรรมเขานะครับม้ามาใหม่หูลู่ไปข้างหลังนะครับถ้าหูมันลู่ไปข้างหลังนะครับมันกัดแน่นะครับมันมีอาการที่มันมันไม่พอใจไม่สบายใจนะครับอ่าอันนี้เป็นแน่นอนนะครับเสร็จปุ๊บพฤติกรรมเหล่านี้สำหรับม้าใหม่ที่เราจะเจอเพราะมันจะมีความระแวงนะครับแล้วเวลาแก้ให้อาหารให้อาหารก่อนนะครับให้อาหารปุ๊บต้องให้อาหารกับมือให้ได้นะครับพอให้อาหารกับมือใหม่ๆเขาจะลงฟันนะครับเหมือนแบบมีมือเหมือนมีแบบฟันมาโดนเรากับปึ๊กนะครับมือเราสมมุติว่ามือเราคือเจ้าเจ้าพื้นนี่นะครับมันก็จะจึ๊กเนี่ยเราก็จะแหยงจึ๊กถอยใช่ไหมอ่าเสร็จปุ๊บมันลองใจเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตึงไว้เหมือนเดิมให้มันอีกให้มันไปเรื่อยๆนะครับจนเขาอะเริ่มเบาเหมือนเราให้อาหารหมาอ่าหมามันจะลงฟันใช่ไหมถ้าหมาหมาหมามันไม่เคยนะหมาจรจัดต่างๆทีนี้ พอให้บ่อยๆเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาจะนุ่มนวลกับเราขึ้นมานะครับอันนี้เทียบกับหมาเพราะว่าม้ามันดูแบบดูใหญ่ไปบางทีแหยงอยู่เอาหมาเอาหมาใกล้ๆแล้วกันหมาในบ้านเราพอให้อีกนะครับให้อีก มันก็จะเริ่มลงที่แบบเบาลงนะครับพอเบาจนสุดท้ายมันเป็นริมฝีปากแบบมัจฉา เดี๋ยวจะโชว์ทีหลังเพราะว่าถ้าตอนนี้ให้เนี่ยมันจะร้องทั้งหมดและคลิปนี้ไม่จบหรอกอ่านะครับก็จะต้องให้ทุกตัวไม่งั้นมันจะงี่เง่างองแงหมดเลยนะครับอ่าก็น่าจะรู้อยู่นะเพราะว่าบ้านนี้เลี้ยงม้ายังไงนะครับเออมันงองแงมันอ้อนกันหมดเลย ก็แต่เมื่อกี้เห็นไหมว่ามัจฉาจะใช้ริมฝีปากนะครับลองใหม่ก็ได้ อ่ะ เอามัจฉาสาธิตหน่อย อ่ะสาธิตหน่อย อ่ะจะใช้ริมฝีปากเนี่ยครับเห็นไหมอ่าจะใช้ริมฝีปากแบบนี้นะครับแล้วก็แหย่มันเลยชวับ <laughs> มัจฉาบอกว่าโดนดิเก่งแยะ ก็ลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้พอม้าเขาคุ้นแล้วเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือจะไม่ลงฟันนะครับอันนี้คือ step แรกสองนะครับ ทำยังไงต่อนะครับเวลาเวลาซื้อม้ามาใหม่จูนกันได้แล้วจะจูงเข้าออกข้างนอกนะครับใส่ขุมได้นะครับเวลายืนต่อหน้ากันเนี่ยยืนต่อหน้ากันอย่างเงี้ยมันไม่ทำอะไรเลยนะครับมันไม่ทำอะไรมันดูเหมือนนิ่งมันไม่ทำอะไรมันฟังอ่าแต่พอเราจูงปุ๊บเราหันหลังให้ มันกระโจนใส่นะครับมันกัดนะครับอันนี้อันนี้คือที่ เอฟ ซี โดนมานะที่ถามมาพอหันหลังปุ๊บโดนเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าม้าตัวเนี้ยนะครับ สมควรที่จะต้อง เอาออกมาดัดนิสัยอย่างแรงนะครับอ่าก็คือหนึ่งจูนจูนความสัมพันธ์ให้เสร็จก่อนนะครับเหมือนที่พูดไปทั้งหมดนะครับสองเอาออกมาตีวงนะครับในการตีวงจูงเชือกเวลาจูงเนี่ยจะเดินนำหน้าม้านะครับอ่าเพราะว่าม้าเนี่ยมันยังไม่มันไม่ถึงมันไม่ถึงแบบนี้ไม่ได้เชื่องแบบนี้เนี่ยอย่าเดินนำหน้ามัน แม้แต่ม้าพวกนี้เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยขังไว้นานๆนะครับขังไว้นานๆผมก็ไม่เดินนำหน้าเขาก็คือต้องออกไปด้วยกันนะครับแต่พวกนี้ดีอย่างหนึ่งมันจะไม่ค่อยรั้นผมเวลามีขุมอยู่ใน หน้านะครับเวลาใส่ขุมไว้เนี่ยมันจะไม่รั้นก็จะเดินตามต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กออกไปนะครับแต่ถ้าบางทีเราปล่อยเลยเราจะทำงานเราไม่ได้คิดว่าเราจะตีวงเปิดประตูเปิดมุ้งนี่ไว้เปิดประตูเขาก็จะออกเขาแล้วก็คลุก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 ไปเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับแต่เวลาจูงเข้ามามันก็จูงเข้าง่ายนะครับอันนี้เคยเคยบอกไปแล้วว่าฝึกยังไงเออถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ลักษณะการจูงม้านะครับเราจะต้องจูงด้านข้างแบบนี้นะครับเวลาจูงเราจับแบบนี้นะครับจับเชือกเอามือเอามือยื่นแบบนี้นะให้สุดแขนนะ อย่าไปเดินใกล้ขาหน้าบริเวณนี้นะครับจะยืนโซนนี้เพราะว่ามันจะเหยียบเท้าเรานะครับเวลาจับเนี่ยจับแบบนี้นะครับอยู่ด้านข้างนะครับอย่าอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับให้เราอยู่เสมอหัวไหล่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่หัวไหล่มากหรอกอยู่ประมาณนี้แหละเพราะตัวเราคงไม่ยาวขนาดนั้นนะแขนเราอ่ะเราก็จะอยู่โซนนี้แต่เอามือดันแก้มไว้แบบนี้นะครับอ่าสมมติขุมมันอยู่เงี้ยเราจับไว้ไว้แบบนี้ดันแก้มมันไว้นะครับให้ให้อยู่ลักษณะจูงเป็น buddy กันแบบนี้นะครับอ่าเดินออกไปแบบนี้นะครับแบบนี้จะ safe ที่สุดคือม้าจะไม่เหยียบเท้านะครับแล้วมันก็จะไม่กัดอันเนี้ย ก็คือที่โดนกัดเนี่ยอาจเพราะว่าไปนำหน้าเขาสองนะครับหลักๆแล้วไม่ได้จูนกันจนสนิทนะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นและหลายๆคนก็จะเจอกรณีนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เราบอกไว้ก่อนนะเสร็จปุ๊บลักษณะการฝึกนะครับจูงไปแล้วนะลักษณะการฝึกฝึกยังไงนะครับฝึกเนี่ย เอาเข้าวงเลยนะครับถ้าสมมติว่าจูงถูกต้องแล้วนะครับเอาเข้าไปวงนะครับเอาเข้าในราวเพ้นราวเพ้นนี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับมีคลิปให้อยู่นะครับทำยังไงวางยังไงนะครับ ก็ไม่โม้ละเรื่องนี้นะครับก็พอเข้าราวเพ้นนะครับ เข้าราวเพ้นปุ๊บเนี่ย ใจถึงไหมเออผมถามก่อนว่าใจใจถึงแค่ไหนนะครับนักเลงแค่ไหน ถ้าใจถึงพอนักเลงพอ ไม่ต้องใช้เชือกมัดในวงนะครับ อ่าแต่ถ้ายังคิดว่ายังมือใหม่ยังป๊อดป๊อดกล้าๆบ้างกลัวๆบ้างยังคิดว่าเอาไม่อยู่นะครับ ก็ให้มัดเชือกนะครับมัดเชือกยาวๆนะครับปล่อยในวงแต่เราปิดประตูนะประตูนี้เราปิดนะครับแล้วให้อยู่ในวงแล้วเราก็จับไม้ให้ไล่ให้มันวิ่งเป็นวงกลมนะครับวิ่งให้ให้บังคับให้มันวิ่งซ้ายก็ต้องซ้ายขวาก็ต้องขวานะครับบางทีบางครั้งท่านอาจจะเจอเวอร์ชันที่มันกระโจนใส่ว้าวนะครับอ่าเหมือนที่ เอฟ ซี โดนกันเข้าไปนะครับก็คือจะมีม้ายกหน้าใส่พุ่งใส่นะครับถาม มาเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้เครื่องดับนะครับเนื่องจากว่าสภาวะอากาศร้อนมากนะครับ iPhone ดับนะครับ ก็มาต่อกันแล้วกัน ง่ายๆนะครับเวลาเอาม้าเข้าวงแล้วม้ากระโจนใส่ยกหน้าใส่ทำยังไงนะครับก็คือจะต้องมีไม้เรียวนะครับหนึ่งอันนะครับ จะสั้นจะยาวแค่ไหนแล้วแต่คุณนะครับคุณต้องการยาวแค่ไหนแต่เอาให้ที่แบบว่ามันฟาดได้พอดีมือนะครับพอเรามีอุปกรณ์อยู่ในมือปุ๊บนะครับมันก็จะกลัวนะครับมันจะมีปฏิกิริยาทันทีมันจะไม่กระโจนใส่ ถามว่าถ้าจับไม้แล้วมันยังไม่เคยโดนมันอยากจะลองของจริงๆเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับ มันจะพุ่งใส่นะครับพอมันพุ่งใส่ปุ๊บทำไงให้ชูไม้เลยนะครับเหนือหัวแบบนี้นะครับชูไม้ไว้เราชูไม้ไว้สุดแขนเราเลยนะอ่านี่อันนี้เทียบเปรียบเทียบให้ดูนะอันนี้เป็นวัตถุนะครับอ่าเราก็ชูไม้วับมันเห็นปุ๊บเฮ้ยสูงกว่ามันนะครับมันก็จะไม่กล้านะครับอันนี้เป็นหลักการ พอพุ่งใส่ชูไม้นะครับพุ่งใส่ชูไม้อันนี้อันนี้พูดได้ยังไงนะครับแก้มาแก้มากับตัวเองแล้วนะครับทำมาแล้วนะครับเคยโดนมาแล้วนะครับลูกสคริปต์นะครับอ่าแล้วก็แม่เป็นม้าพม่านะครับ เจ้าม้าด่างนะครับฟาร์มสินไพบูลย์นะครับพ่อมันเป็นม้าสคริปต์นะครับเป็น quarter ร้อยนะครับตัวนั้นฉลาดมากนะครับแล้วก็จ่ายลูกมาดีมากเสียดายที่ตายไปซะก่อนไม่งั้นจะเอาไอ้ขวัญไปผสมเหมือนกันแหละ ตัวนั้นเนี่ยฉลาดมากนะครับก็พุ่งใส่ผมแบบนั้นแหละนะครับพุ่งใส่ผมก็ถือไม้แล้วก็ยกมือนะครับยกขึ้นในสุดแขนนะครับขู่ไปเลยนะครับอ่า นั่นแหละนะครับก็ขู่ขู่ขู่การจับวิ่งนะครับใช้วิ่งเป็นวงเป็นวงมันม้าพวกนี้มันจะไม่ค่อยอยากจะฟังหรอกมันไม่อยากอยู่ในคำสั่งเหมือนเราอ่ะเราเองเวลาเราเจอใครเราก็ไม่อยากฟังคำสั่งใช่ไหมเหมือนกันนะครับมันก็ไม่อยากตกเป็นเบี้ยล่างสักเท่าไหร่หรอกใหม่ๆนะครับแต่ทีเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่ เกิดมาเพื่อให้เราขี่นะครับไม่ใช่ว่ามาขี่เราเล่นแล้วมันเคี้ยวอย่ากัดหมาอย่ากัดหมา <laughs> ไหนกัดปากหน่อยดิกัดปากหน่อยดิได้ไหมได้ไหมให้ดีกัดปากหน่อยได้ไหมได้ไหมกัดหน่อยกัดหูก็ได้กัดหูกัดหู งัง <laughs> กัดหูไอ้ภูไอ้ภูยอมแต่ปากเนี่ยมันจะไม่ยอมสังเกตนะดูนะเพราะผมเคยเอานิ้วแหย่นะครับเอานิ้วแหย่แล้วผมก็กัดปากมันเพราะว่ามันอันนี้เอานิ้วใส่มันให้อยู่หรอกแต่มันแหยงมันกลัวผมจะกัดปากมันเพราะว่าตอนนั้นอะตอนเด็กๆอะมันแงบนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นทุกตัวนะครับม้านะครับตอนเล็กๆมันจะแงบเพราะฉะนั้นปาล์มอะปาล์มตั้งแต่เล็กๆมันจะทำให้มันติดนิสัยนะครับว่าเออไม่ควรที่จะทำนะครับแต่ถ้า ปล่อยให้มันแงบแล้วไม่ปามอย่างถูกต้องไม่ปามจริงๆจนมันอยู่เนี่ย มันก็จะแงบทีเนี้ยมันจะเคยตัวนะครับ ดูนะมันจะกลัวนิ้วมากเลย ดูดูนิ้ว ดูดูนิ้วเห็นไหมมันจะกลัวนิ้วไปเลยเห็นไหมมันจะไม่กล้าทำมันจะไม่กล้าอะไรเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมจับได้ผมกัดปากเลยนะมันกัดมันมันแงบเขาผมก็กัดคืนนะครับ ถามว่าผมทำไมบ้าอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราอยู่กับสัตว์จริงๆแล้วเราเอาเขาอยู่เนี่ยเราเข้าใจเนี่ยนะครับเราก็หนามยอกหนามบ่งนะครับอันนี้คือสไตล์ผมนะไอ้ที่เอานิ้วแหย่ปากเนี่ยผมก็คิดขึ้นเองนะครับแก้เกมเองเพราะอะไร เพราะว่าพอเราอยู่กับสัตว์จริงๆเราจะรู้จักนิสัยเขาเราจะคุ้นเคยนะครับแล้วถามว่ามันได้อะไรในการที่เอานิ้วสอดเข้าไปในปากมันจะได้ในเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจอย่างน้อยเราเทสได้ว่าเฮ้ยมันยอมกูหรือยัง ถ้ามึงให้กูนิ้ววางบนปากมึงนิ่งๆโดยที่มึงไม่ดิ้นเลยมึงไม่ทำอะไรเลยไม่พยายามที่จะกัดนิ้วกูเนี่ยโอเคมึงนิ่งละโอเคถือว่าใช้ได้นะครับเหมือนเราขึ้นอยู่บนหลังเหมือนกันพออยู่บนหลังปุ๊บ สั่งให้นิ่งนิ่งไหม แต่เวลาอาจจะนิ่งบางทีนิ่งพอเตะแปะตูดปุ๊บนะครับไม้ตีตูดปุ๊บทีนี้ดีดหลังนะครับดีดขาหลังยกหน้าอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ฟังคำสั่งนะครับมันต้องสัมผัสให้ได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือคือการฝึกอีก step นึงแล้วกันเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปโม้ในเรื่องตอนที่ว่าผมขี่มัจฉาฝึกมัจฉาแล้วแล้วกันนะ ทีนี้นะครับพอไม้ยกหน้าใส่นะครับต้องมีไม้ไม้เรียวนะครับหนึ่งอันนะครับไว้ฟาดม้านะครับไว้ตีม้านะครับเวลาเขาจะพุ่งใส่หรืออะไรเงี้ยแล้วเอาไว้ขู่เขานะครับอันนั้นคือสิ่งที่สมควรมีนะครับ บางทีแต่เราไม่ได้ตีกันเอาเป็นเอาตายหรอกนะครับนอกจากมันจะกระโจนใส่เราหรือดื้อ ต้องตีนะครับ ถามว่า ต้องตีไหมต้องนะครับถ้ามันทำเราแล้วเนี่ยต้องปามมันให้มันรู้ว่าเฮ้ยมันผิดนะนะครับอ่าพอมันโดนนะครับพอเราขู่สำเร็จเนี่ยมันก็จะไม่กล้าอีกต่อไปนะครับแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยใจคุณจะต้องแน่พอนะครับที่เวลามันกระโจนแล้วคุณไม่ตื่นเต้นคุณไม่ตกใจเนี่ยอ่าคุณต้องเอาให้อยู่ก่อนนะครับเสร็จปุ๊บทีนี้พอปามกันตรงนั้นได้เนี่ยนะครับ เราก็เริ่มจูงใหม่นะครับพอมันเริ่มอ่อนเริ่มฟังนะครับเราก็ไปจับจูงนะครับจูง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 เดินนะครับนั่นแหละนะครับค่อยๆสร้างความสัมพันธ์เชื่อมความสัมพันธ์โดยที่ใช้ทั้งพระเดชและพระคุณนะครับมันต้องสองอย่างแล้วก็อีกอย่างอีกพระหนึ่งก็คือพระเวลานะครับเออคุณจะต้องมีพระเพลาอยู่ด้วยกับมันนะครับถ้าคุณไม่มีเพลากับมัน <laughs> คุณไม่ใช้เวลากับม้าเลยนะครับคุณจะมาอ้างแค่ว่าเอ้ยพี่ผมให้อาหารนะผมใส่ใจมันนะแต่แม่งไม่ทำไม่ไม่ใกล้ชิดเลยนะครับไม่ให้ใจกันเลยไม่ลองใจกันเลยไม่ไม่สานสัมพันธ์กันเลยแล้วอยู่ดีคุณบอกเฮ้ยผมก็ทำเหมือนที่พี่บอกอ่ะ มันไม่จริงนะครับถ้าทำเหมือนที่ผมบอกอ่ะมันต้องได้ผลเหมือนที่ไอ้สามตัวนี้เป็นสิอ่าแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวในท้องที่เกิดมาเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่ามันเกิดมาแล้วสัญชาตญาณมันเป็นยังไงนะครับความเป็นดิบของสัตว์เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วจูนกันยังไงนะครับเสียดายตอนเล็กๆก้านภูผมไม่ได้ถ่ายไว้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เออกดติดตามไว้นะครับ สิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องจริงนะครับจะมาใช้แบบว่าเอ้ยผมทำตามพี่แต่ผมไม่ได้ผลไม่ได้ผลแปลว่าคุณไม่ได้ทำตามนะครับคุณไม่ไม่ คุณไม่ได้ใช้เวลามากพอแล้วก็คุณไม่ได้ใส่ใจมากพอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมให้ไปเนี่ยคือประสบการณ์ตรงหมดเลยนะ ถ้าถามว่าถ้าเอามาฝึกกับผมเนี่ย อ่าไม่ต้องฝึกกับผมหรอกที่เขารับฝึกกันอยู่สามหมื่นนะในการขี่แค่ขี่ม้านะไม่ได้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยไม่ได้จูนเลยนะเออถ้ามาฝึกกับผมมาสามหมื่นเหมือนกันผมฝึกขี่ให้แล้วก็ปรับนิสัยให้ด้วยเอาไหมเออนะครับเนี่ยมันคือมันคือการที่เราจูนโดยใช้จิตวิทยาเนี่ยมันม้ามันจะจำนานนะครับมันจะจำจนเป็นนิสัยแล้วก็ เวลาฝึกแบบเนี้ยที่แบบที่ผมฝึกเนี่ยม้าทุกตัวจะปล่อยได้หมด นะปล่อยได้หมดเดินสวนการเดินอ้อมตูดการเล่นการตีตูดกันทำได้หมดนะครับถามว่าจริงไหมไอ้ขวัญกำลังกินอยู่งุนงิดงุนงิดอยู่เดี๋ยวผมจะไปเสี่ยงตีนให้ดูอ่ะ ถ้าฝึกแบบเนี้ยมันจริงไหมนะครับ มันจะกล้าทำร้ายเจ้าของไหมนะอ่ะลองดูนะ ขวัญ ดู หูดูหูมันนะครับ ตีตูด ตีตูดตีตูดนะ เห็นไหม มันก็จะเฉยอ่าแต่หูยังลู่อยู่นะ ตีตูดหน่อยมานี่ก่อนหยุดหยุด เห็นไหมใช้หยุดไม่หยุดนะครับมันยังหนีอยู่นะครับอ่าอันนี้คือไอ้ขวัญนะตีตูดหน่อยดีตีตูดหน่อยเดี๋ยวมันจะเดินหนีตีตูดหน่อย อ่า มันก็นิ่งเห็นไหมอ่าดูดูตูดนะเห็นไหม เนี่ยถ้าฝึกอ่ะต้องให้ได้แบบนี้ไอ้ขวัญมองหน้านี่ทำอะไรหนูอ่ะนี่ทำนี่นี่ตีตูดหนูทำไม <laughs> นี่เทสเฉยๆลูกให้เขาดู เห็นไหมก็คือต่อให้หูลู่ไปข้างหลังนะครับอาการแบบนี้คือมันจะต้องก้าวร้าวแล้วมันจะต้องไฟเราแน่นอนนะครับยังไงมันกัดมึงแน่ <laughs> เฮ้ยม้าบ้านนี้ไม่กัดเว้ยนะครับไม่เชื่อเอาไปลองเล่นดูนะครับเออถ้าม้าดีดอะบอกผมด้วยนะครับเออถ้าม้าบ้านคุณดีดคุณอะเออบอกผมด้วยนะครับผมจะสมน้ำหน้า <laughs> เพราะเพราะอะไรไหมที่สมน้ำหน้า เพราะในคลิปที่ทำลงไปเนี่ย ให้ความรู้ไปหมดแล้วนะครับ ทุกเม็ดทุกสเต็ปเนี่ย แต่ถ้าคุณยังโดนดีดอยู่แสดงว่าคุณไม่ใส่ใจคุณไม่ฝึกจริงจังนะครับ ถามว่าทำไมกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าไอ้มัจฉาเนี่ย ผมไม่ได้ขี่นะครับ ผมก็พูดเลยว่ามันดื้ออยู่นะ มันยังนิสัยเป็นเด็กอยู่นะ มันขี้เล่นนะ ถ้าขี่จริงๆจะต้องมีเวลาฝึกเอาจนเป็นนะ ตอนนี้งานผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปเจาะนู่นนะครับ อ่า เพราะว่าเจาะต้นมะอ่าต้น เหนือนะครับ เหนือต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะนาวเพื่อที่จะ ขุดหลุมนะครับ เจาะหลุมนะครับ ใช้เครื่องเจาะ แล้วก็เอาขี้ม้าใส่นะครับ เพื่อให้มันได้สารอาหารที่รากนะครับ เพราะดินพวกนี้เป็นดินเหนียวดินแข็งนะครับ งานที่ผมมีเยอะนะครับ ไก่ก็เพิ่งให้ยาไปนะครับ ไปซื้อยามาให้กลับมาบ้านก็สิบเอ็ดโมงละนะครับ แล้วเนี่ยต้องเจาะอีกประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับ ต้นหม่อนนั่นอีกนะครับ แล้วก็จิปาถะนะครับ ดู คะน้านี่ก็ถอนอ่าหญ้าคานะครับ ยังไม่หมดเลยให้ลูกน้องทำนะครับ ก็ลุยต้องลุยกับลูกน้องนะครับ ต้องประกบทุกอย่างเลย มี เอฟ ซี ถามว่าพี่ทำคลิปประจำวันให้ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าหนึ่งวันพี่ทำอะไรบ้าง มันเยอะมากนะครับ เออ มันเยอะนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ เก็บรายละเอียดเยอะแยะ หลังคาที่แตกๆรั่วๆ ก็ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ อ่ะ ดูแล้วกัน จุกจิกจุกจิกนะครับ ของมันเลยยังรกๆอยู่นะครับ เพราะว่างานยังไม่เสร็จ นี่ อันนี้ก็เพิ่งไปปั๊มน้ำมานะครับ <laughs> ไปดูดน้ำมา หลังคาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย แผ่นนู้นก็มีปัญหานะครับ อ่า ถามว่า สิ่งที่ให้ไปเนี่ย มันคือเรื่องจริง แต่ผมไม่มีเวลาขี่มัจฉา มีแต่คนเร่งมาว่า เอ้ย พี่จะฝึกไม่ใช่เหรอ อยากเห็นนะครับ แต่ถ้าฝึกก็คือจะต้องเอาให้เนียนเลยนะครับ เหมือนที่ผมบอกพวกท่านไปเนี่ย ว่าทำอย่างนี้นะ สเต็ปเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ถามว่าทำไมผมไม่ฝึก เพราะผมไม่มีเวลาให้ม้า ผมไม่สามารถที่ขี่ได้ต่อเนื่อง ถ้าขี่ไม่ได้ทุกวันนะครับ จนเขาจำ จนขี่ออกไปข้างนอกได้เนี่ย อย่าแตะ อย่าต้องนะครับ ทิ้งมันไว้ก่อน ถ้ามันเป็นม้าใหม่ ม้าเด็กที่มันยังไม่เคยขี่ ทิ้งมันไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะดื้อกว่าเดิมนะครับ อย่างผมเนี่ย ถ้าผมจะขี่ ผมเคยขึ้นหลังจริง แต่ตอนนี้มันก็กลับมาเฮี้ยน มัจฉาจุดบอดคืออะไร แตะตูดไม่ได้ เวลานั่งอยู่บนหลังปุ๊บ ไม้ตีตูดนะมัน สรุปนะครับ iPhone ร้อนดับไปรอบที่สองแล้วนะครับ อากาศอ้าวมากนะ เมื่อวานฝนตกนะ โอเค มาต่อกัน ก็คือ มัจฉามีจุดบอดคือการตีตูดนะครับ ตีตูดไม่ได้ มันจะดีดหลัง ม้าแบบนี้เคยเจอไหมเคยนะครับ อ่า ถามว่าทีเนี้ยเขาก็บอกผมว่าให้ตีนี่แทนนะครับ ว่าง่ายเลยก็คือไปขี่ไล่ นั่นแหละ ไอการปูแหละนะครับ ก็พอเวลาตีเนี่ย ไอตัวนั้นชื่อชัยยะนะครับ เป็นตัวม้าตัวผู้ม้าตอนร้อยห้าสิบนะครับ ก็เวลาตีหลังเนี่ยมันดีดขาหลังนะครับ ไอเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้ตีช่วงหัวไหล่นะครับ ผมไม่ตี คือ ตีตูดแล้วมีอาการก็จะผมก็จะตีตูดจนกว่ามันจะนิ่งนะครับ จนเอาผมขี่วันนั้นอ่ะเอาจนนิ่งนะครับ เอาจนอยู่เลย คือถ้าโดนตูดไม่ได้แล้วมันดีดตีไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆมันจะดีดปล่อยมันดีดดีดเรื่อยๆนะครับอ่ามันจะดีดลูกหลังปล่อยมันดีดเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าเราคุมได้ ปล่อยมันดีดนะครับ จนมันนิ่งนะครับ เพราะอะไรเวลาคุณขี่จริงอ่ะคุณไม่มีทางมาฟาดด้านหน้าได้หรอก เพราะมือข้างหนึ่งถ้าคุณขี่ขี่จริงๆนะ ถ้าเวลาควบเนี่ย มือข้างหนึ่งคุณจะจับอยู่แบบนี้นะครับ จับสายบังเหียน แล้วมือข้างหนึ่งคุณอาจจะฟรีนะครับ คือต้องฟาด ใครเขาใครเขามีแต่เหวี่ยงไปตูดนะครับ ไม่มีมาเหวี่ยงหน้าหรอก เออ น้อย น้อยมากนะครับ ที่จะตีด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมขี่สไตล์ผมขี่คือเนื้อตัวทั้งหมดจะต้องแตะให้ได้ทั้งหมดนะครับ อ่า จะต้องแตะให้ได้ทั้งหมด คือห้ามมีปฏิกิริยาการต่อต้านทั้งสิ้นนะครับ เพราะอะไรมันจะทำให้เราขี่ได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นเนี่ย เวลาถ่ายหนังนะครับ ผมต้องเหน็บมีดด้วยนะครับ มีดดาบเนี่ย แล้วปลายมีดดาบมันจะต้องเคาะตูดอย่างเงี้ย ไม่งั้นอ่ะ เรื่องทั้งเรื่องน่ะ ผมอยู่ไม่สนุกแล้วล่ะ ผมจะต้องตกม้านะครับ ไม่งั้นเผลอหน่อย ปลายดาบไปโดนไปจิ้มใส่เราก็ร่วงนะครับ มันก็ต้องมีปฏิกิริยาฝืน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ผมฝึกม้าผมฝึกสไตล์เดียวกับตอนที่ผมถ่ายหนังเลยนะครับ ม้าจะต้องโดนได้ทุกส่วน แตะได้ทุกส่วน จะต้องไม่ดีดไม่เตะไม่กัด และเวลาขี่จะต้อง ตีได้ทุกส่วน โดนได้ทุกส่วน กระตุ้นได้ทุกส่วน เพื่อที่จะไม่มีปฏิกิริยาฝืน ไม่งั้นเราเป็นคนขี่เราจะตก เรากระดูกแขนหัก ตัวเจ็บนะครับ อันนู้นอันนี้อันนั้นภัยจะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝึกม้าฝึกให้เนียนนะครับ เหตุผลนี่แหละเวลาผมฝึกนะครับทำไมเขี้ยวนะครับทำไมม้าผมแต่ละตัวฟังคำสั่งผมหมดเลย ต่อให้ไม่ใส่ขุม ต่อให้ปล่อยเดินจูงการเจอกันด้านนอกนะครับ เอฟ ซี จะรู้ดีว่าจริงหรือเปล่านะครับ สั่งแล้วฟังไหม ไม่มีขุมใช้ถอยถอยไหมถอยนะครับ อ่า เปิดประตูคอกเข้าเองถอยเองได้ไหม เข้าผิดคอกถอยได้ไหม ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ม้ามันเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ และดูขามันน่องมันขนาดเนี้ยดีดทีนึงเจ็บไหมนะครับ ถ้าเราอยู่ข้างบนเราตกมาผิดท่าแขนหักไหมนะครับ คุณจะต้องคิดถึงอันตรายสำหรับชีวิตคุณเป็นอันดับแรก แล้วคุณค่อยฝึกม้านะครับ อ่า ถ้าคุณไม่คิดถึงอันตรายจริงๆจังๆอย่าไปซื้อม้ามาเลี้ยงเลยนะครับ เออ มัน มันไม่สมควรนะ เพราะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่จะเกลียดม้าในที่สุด เพราะว่าคุณจะโทษว่าม้าเนี่ยเป็นคนทำให้คุณเจ็บ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ คุณนั่นแหละมีปัญหา นะครับ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันสำหรับการจูงม้านะครับ การฝึกม้าให้ตาม การฝึกม้าให้ฟังคำสั่งนะครับ รวมไปถึงการจูนต่างๆ แม้แต่การแงบการกัดนะครับ ก็เอามาโปะให้ละกันในคลิปนี้จะได้จูนเข้าหากันได้ทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญเวลาฝึกควรที่จะมีไม้เรียวไว้หนึ่งอันนะครับ เพื่อเวลามันกระโจนใส่จะได้ปรามกันอยู่นะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วย